สวัสดี Panda Kids Channel กับ Project Zomboid วันนี้มาเรียนรู้ปุ่มพื้นฐานกันดีกว่า เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนแบบ Panda มีปัญหาในการกดปุ่ม แล้วพลาดตายตลอด ถ้าไม่อยากเป็นแบบ Panda มาเรียนรู้พื้นฐานกันค่ะ ปุ่ม WASD เป็นการเดินปกติ เมื่อกดพร้อมกับปุ่ม Shift จะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้ง และปุ่ม Alternate เป็นการวิ่งสุดแรงเกิด กดปุ่ม C เพื่อหมอบ เมื่อเคลื่อนไหวพร้อมกับปุ่ม WASD จะเป็นการย่อง และเมื่ออยู่ในท่าย่องแล้วกด Shift จะเป็นการย่องไวขึ้น กด Ctrl หรือคลิกขวาเพื่อมองไปรอบๆ เมื่ออยู่ในโหมดมอง กด Space Bar เพื่อผลัก zombie เมื่อ zombie ล้มลงเราสามารถเดินไปยืนทับเพื่อไม่ให้ zombie ลุกขึ้นได้ และเมื่อเรายืนทับกด Space Bar อีกครั้งจะเป็นการกระทืบใส่ zombie แทน กดปุ่ม E ที่หน้าต่างจะเป็นการเปิดหน้าต่าง กดปุ่ม E ค้างที่หน้าต่างจะเป็นการปีนข้ามหน้าต่าง กดปุ่ม E เพื่อเปิดปิดประตู คลิกขวากดปุ่มพักผ่อนจะเป็นการนั่งบนโซฟา สำหรับ b42 กด E จะเป็นการนั่งบนโซฟาหรือเก้าอี้ได้เลยอัตโนมัติ การพักผ่อนช่วยลดอาการเหนื่อยที่เกิดจากการตี zombie วิ่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ จนภาวะร่างกายเราเริ่มเหนื่อย สามารถกดคลิกขวาเลือกนั่งที่พื้นในกรณีที่ต้องการพักผ่อนโดยที่ในพื้นที่นั้นไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง กด E ที่รั้วจะเป็นการข้ามรั้ว กด Shift เป็นการวิ่งข้ามรั้ว และ Alternate สำหรับการกระโดดข้ามรั้ว ในเกมจะมีรั้วสูงให้ข้าม กด E ค้างเพื่อปีนข้ามรั้วสูง แต่ zombie ก็จะสามารถข้ามรั้วเล็กได้เช่นกันนะคะ ส่วนในการถือของหรือกระเป๋าที่อยู่ในมือของจะตกเมื่อปีนข้ามรั้วสูง ยกเว้นอาวุธที่ถืออยู่ในมือ ถ้ามีอาการง่วงนอนให้คลิกขวาที่เตียงแล้วเลือกนอนหลับ ถ้าให้ดีนะคะ ใน b42 พกหมอนไว้ด้วย เพราะการนอนบนเตียงที่มีหมอนจะฟื้นฟูความง่วงได้เร็วกว่าเตียงที่ไม่มีหมอนค่ะ สำหรับพื้นฐานเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะ Panda Kids ขอตัวไปเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย